สวัสดีค่ะ นี่ช่อง YouTube ลูกสาวทำให้ ช่องคุณย่าหรือ Grandma นี่แหละ <laughs> วันนี้เราจะมาพูดนะคะ ที่มันค่อนข้างจะมีสาระนิดนึง คุณย่านี่ก็อยู่ต่างแดนนะคะ อยู่อเมริกา อยู่มาหลายปีดีดักละ ชีวิตคุณย่านะคะ ทำงานเหนื่อยมามาก ตอนนี้คุณย่าอยากจะย้ายกลับไปเมืองไทยแล้วนะคะ ทั้งครอบครัวย้ายกันหมดเลยค่ะ มีคุณย่าและสามีคุณย่าและลูกสาวคุณย่า ดีใจค่ะ จะย้ายกลับนะคะ แต่ว่า ก็คุณย่าก็กำลังจะสละร้าน สละบ้าน คนเรานะคะ จะย้ายไปอยู่เมืองไทยก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เราก็มีบ้านมีร้านอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังแบบ ก็บอกขายร้านนะคะ บอกขายบ้านและบ้านก็มีคนซื้อละ แต่ว่ารอเราพร้อมที่จะย้ายออกเมื่อไหร่เขาก็ย้ายเข้าทันที แต่คราวนี้เรายังมีภาระร้านอยู่นิดนึงนะคะ ภาระร้านนะคะ ที่มันมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สมบูรณ์ที่เราจะต้องไปได้นะคะ ก็ <sighs> หวังว่าคุณย่าจะได้กลับภายในเร็ววันนี้นะคะ ขอให้อะไรที่มันแบบว่าเกี่ยวกับเอกสารอะไรบางอย่างให้มันแบบจบๆเร็วๆนะคะ คุณย่าก็จะได้ไป อยากจะ นานแล้วไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ คุณย่าก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจนะ จะได้กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของเรา หลังจากที่คุณย่าจากลูกชาย จากแม่คุณย่า จากพ่อ จากพี่จากน้องมานานเหลือเกินนะ อยากจะกลับไปอยู่ ก็คิดว่าบั้นปลายชีวิตแล้วก็คงจะมีความสุขไปอยู่ที่นั่น เราก็มาดูนะว่าจะอยู่กันได้ไหม จะมีความสุขอย่างที่หวังไหม ถึงจะไม่มีความสุขคุณย่าก็ขอกลับไปบั้นปลายชีวิตก็คือประเทศไทยแหละค่ะ โอเคนะคะ วันหลังคุณย่าก็จะมาเล่าให้ฟังต่อว่า